สำหรับวันนี้ก็พบกับช่อง Azhar Channel ครับ วันนี้ผมจะมา surf fishing ครับผม นี่ นี่ผมจะใช้คันเบ็ดสีเหลืองห้าฟุตตัวนี้ จะใช้เหยื่อ กบยาง มังกรครับ มาดูซิวันนี้ผมจะได้ปลาหรือไม่ ไปชมกันครับ ผมก็จะวางกล้องไว้ตรงนี้ครับ นี่ เดี๋ยวผมจะมาตกปลากันนะครับ ในการค้าเบ็ด นี่คือตัวเหยื่อของเรานะครับ เดี๋ยว ไปครับค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขื่อนครับ ตีไปแล้วครับ มาที่หนึ่งไม่ได้ครับ นี่ผมอยู่เนี่ยอยู่ที่ทะเลครับ อยู่ Koh lanta นะครับ พอดีน้ำทะเลไม่ค่อยจะใสเท่าไหร่วันนี้ เดี๋ยวแค่รอลุ้นอีกทีหนึ่ง ไม้ที่สองไม้ที่สามนะครับ ตีไปก่อน เดี๋ยวผมจะตีเข้ารูนะครับ รูนู่น มาดูซิผมจะตีเข้าได้ไหมครับ โอ้หมายแรก ไม่ได้เลย มีปูด้วยครับ เห็นไหมครับ ผู้ชม จบแล้วครับ ขอบคุณครับ